คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่าย ด้วยตัวคุณเอง ภาพรวมปี 2565 ธาตุดินหยาง ในปีนี้ครับคุณจะมีเกณฑ์ได้รับงานใหม่ๆเลื่อนตำแหน่งชีวิตก้าวหน้าการลงทุนลงแรงนะครับจะสำเร็จได้จะมีความสุขมีการเฉลิมฉลองได้ท่องเที่ยวได้กินอาหารอร่อยๆครับการเริ่มต้นมองเห็นโอกาสในปีนี้ก็จะมีสำหรับคุณแต่ให้ระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาความแตกแยกการฟ้องร้องการประนีประนอมเป็นทางเดียวนะครับที่คุณควรจะเอามาใช้ในการทำงานถ้าหากเกิดมีปัญหาการคล้อยตามก็มีประโยชน์บ้างนะครับในบางสถานการณ์ให้หลีกเลี่ยงความขัดแย้งนะครับแล้วการดำเนินชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนความรักก็จะสดใสลุล่วงไปด้วยดีครับ ธาตุดินหยิน ให้ระวังในเรื่องของความยากลำบากนิดนึงนะการหาเงินหาทองจะฝืดเคืองนิดนึงจะทำให้เกิดความวิตกกังวลให้ประคับประคองสถานการณ์เข้าไว้ครับใช้สติมีปัญญาในการทำงานทุกเรื่องอย่าเพิ่งไปเริ่มต้นลงทุนหรือทำสิ่งใหม่ๆนะครับช่วงนี้